โอ้ยพี่น้องเอ้ยสวัสดีจ้ะพี่น้องป้องไปจ้ะโอ้ยฝนตกแห้ง รถก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยขี่เร็วก็บ่ได้ อัน เอากบเอาเขียดมาฝากน้องบัดเมียมันจะฝนตกบัดนี้โอ้ตายตายตายพี่น้องเอ้ย บัดมาทั้งพิบูลรักฝนตกตาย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  มึงดูล่ะ ปุบปับปุบปับโอ้ย พี่น้องก็สิวินน้ำข่อยละโอ้ยข่อยอยากเอาบรรยากาศฝนตกไปให้ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเด้เนาะ ใกล้แล้วเด้อ23ใกล้แล้วพี่น้องใกล้23แล้วใกล้สิได้ไปถ่ายคลิป น้องอุ๋งอิงละ เป็นตะม่วนคักเห็นเขาถ่าย โอ้ตายตายตายหามันนี่มึงดูโอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้อง ป้องไปบ้านเฮาเว้ย โอ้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 ไปแอนได้คอยคานมา รถก็โอ้ย โชคสิบ่เป็นของเฮาจักมื้อหนึ่งบ่รถนี่ฮะ เฮาสิได้ขี่แต่รถห้างนี่บ่พี่น้อง ปาเกโลฟอร์จูเนอร์เฮาสิได้ขี่คือเขาบ่ ฝากก่อนอื่นก็ฝากป้าแอนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆของป้าแอน ชาแนลนี่เด้อจ้า ทุกข์ยากหลายพ่อแม่บ่มี โอ้ตาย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 หากินเช้าค่ำไปจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเอากบมาฝากน้องไส้ กับน้องสะใภ้อยู่ตลาดอัน อีหยังก็ สีไทยว่ะ ไปกันบัดมาก็เลยมาทางพิบูลรักษ์โอ้ก็ทำมาติดโพดติดโพแท้พี่น้อง มันรู้แล้วเนาะงึบงับงึบงับอยู่ตกคักตกแน่เว้ย โอ้ยตก เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเนาะเออ ตกก็ไปเร็วบ่ได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง ผมบ่เห็นห่วง ตาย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  โอ้ยบ่ได้สิขี่เร็วบ่ขี่ก่อนรถเด้อจ้ะ ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย มาทางผิดแล้ว ไปแอนมาทางสิไปพิบูลรักน้ำท่วมแม่เจ้าโอ้ตาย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 ฝนตกน้ำท่วมโอ้ย บ่จอดแอบทางมาเนี่ย โอ้ย มึงดูมึงดูโอ้ตกหลายพี่น้องเอ้ยคัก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 โอ้ตาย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  น้ำก็สิท่วมแล้วบัดนี้ น้ำท่วมถนนโอ้ตาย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  น้องมันเป็นแนวนี้นะ เอ้ยน้องจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่เห็นฮอดที่ฮอดทาง โอ้ยสุดยอดเลยจ้ะฝนตกแห้งคักแห้งแน่พี่น้องเอ้ย พวกบ่ตกคักตกแน่เว้ย โอ้ฝนตกพิบูลรักษ์แน่มันคักมาแน่แท้ฝนตกออกอุดรนี่แม่ โอ้ มึงรู้อะไรจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกคักฝนตกแน่ เบิ่งแหน่ฝนตกค่ำข่อยนะ โอ้ยมาส่งให้โลนะพี่น้องฝนก็ตกแห้ง มา หาเขาเจ้าโอ้ตายตายโอ้ย ซื้อกบซื้อเก็บไม่น้องเด้ แม่นหยังดังอืดอาดอืดอาดอยู่เนาะ แนวปัดน้ำฝนก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถข่อยห้างคัก สิบ่ได้ขี่อยู่บ่ ฟอร์จูเนอร์นี่เหรอสิได้ขี่คือบ่ได้ขี่เนาะฟอร์จูเนอร์มือสองนี่เนาะ โอ้ยเบิ่งให้เนี่ยเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแอน ชาแนลเนี่ยเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณล่วงหน้าหลายๆล่ะจ้าอาศัยพี่น้องบ้านเฮาล่ะซอยเบิ่งซอยแยงแหน่ อันนี้ร้านขายหยังวะเนี่ย ร้านขายเนื้อ ร้านอาหารกับข้าวขายกับข้าวจ้ะ ออกมานี่ไข่แน่บัดนี้ ออกมานี่ไข่แน่แล้วจ้ะไข่แน่แล้วเอ้ยบางนึงนี่กระโพดกระโพ โตกะแห้งอุบาทพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ขนาดก็อยู่ในรถนี่นี่เนาะโอ้ตาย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 พี่น้องเอ้ย พี่น้องออกมาจากรถแล้วเบิ่ง ฝนจะตก ฝนจะตกโอ้ทางไปอุดร ออกมาฝนตก ทางนี้สิไปพิบูลรักษ์ว่าซั่นจ้ะ เมื่อกี้นี้น้ำท่วมอุดร น้ำท่วมอุดรจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยจ้า น่ะฝนตกมาขับทางเลยจ้า มันสิเข้ายังใกล้พิบูลรักษ์กับฝนตก โอ้ย ออกจากรถบ่ได้เลยพี่น้อง ฝนตก พุ้นน่ะ ฝนตกแฮง พี่น้องเอ้ย ตกคักตกแน่แท้ น้ำก็สิท่วมอยู่เด้ โอ้ย ขับรถไปบ่ได้เลย พี่น้องเอ้ย มาตกแฮงแท้ เบิ่งแน่เป็นหยังเนี่ย ตกคักตกแน่นะ น้ำท่วมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย พิบูลรักษ์ โอ้ย น้ำแกงมาแต่ไส ทางเข้าพิบูลรักษ์ทางนี้ก็นี่เลย ท่วมเลย คุณนายจ้า โอ้ น้ำมาหลายแท้ พี่น้อง ฝนก็ตก พามาเบิ่ง นี่นะ น้ำมันมาหลาย นี่พี่น้อง เอ้ย ตาย้านแท้ว่ะ นี่นะ เอ้ย น้ำไหล ตาย้านคัก ตกลงนี่ซะเด้อล่ะ โอ้ ตกลงนี่ข่อยซ่อยตัวเองบ่ได้ดอกเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำไหลแฮงอะ น้ำไหลแฮงคักไหลแฮงแน่ พุ้นน่ะผักอะ ขี้ตมเปอะอะ เอ้ย น้ำท่วมเบิดเลยจ้ะ น้ำท่วมพิบูลรักษ์นาหนองหงส์เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไหลแฮงอีหลีว่ะ บุบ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 เลย พุ้นน่ะ ไหลแฮงแท้เด้ เป็นตาย้านนะพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย คลิปนี้ก็สิมีแค่นี้แหละจ้ะ น้อยๆ นี่ล่ะ